สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ก็อยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองครับ Terminal 2 วันนี้มาขึ้นเครื่องไปเชียงรายครับ เดี๋ยวก็เช็คอินตรงนี้ครับ บินสายนะช่วง 11 โมงครับ ก็ จะไม่แน่นนะครับ เช็คอินเอาเอกสารบัตรประชาชนแล้วก็ เช็คอินเรียบร้อยก็จะได้ boarding pass นะครับ ได้ boarding pass แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าตรงนู้นนะฮะ แสดงบัตรเอกสารของเราบัตรประชาชน boarding pass แล้วก็ไปผ่านการรักษาความปลอดภัยครับ ตรวจโลหะอะไรต่างๆ แล้วครับก็เช็คด้วยนะฮะ นี่ผมเชียงราย FD 3209นะฮะ ผ่านด่านรักษาความปลอดภัยมาแล้วก็มาเช็คป้ายไฟด้วยนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นะฮะโดยมากสนามบินเมืองไทยไม่ค่อยมีเปลี่ยน แต่ว่า ไปเมืองนอกหรือไปที่อื่นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ งั้นก็ฝึกให้เป็นนิสัยครับมาเช็คป้ายไฟว่า ยังตรงกับ boarding pass เราไหม เดินกันตรงต่อไปครับ ตอนรักษาความปลอดภัยนี่ เขาก็ จะให้ ในตัวเราไม่มีโลหะนะ ถ้ามีโลหะเจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจค้น นะครับ แล้วก็แยก power bank ออกมาแยกโน้ตบุ๊กออกมานะครับ ค่อนข้างจะ ยุ่งยากวุ่นวายเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ พื้นที่จัดของไม่ค่อยมี ก็ ระวังพวก กระเป๋าของมีค่าของเรานะครับเพราะฉะนั้น จัดให้มันอยู่กับที่เรียบร้อยนะครับ ระวังหายระวังคนหยิบผิดนะฮะ ข้างในอาคารผู้โดยสารก็มีรถเข็นนะ เป็นรถเข็นที่ไม่มีล็อกก็เข็นไปได้เลย แต่ว่าเป็น คันไม่ใหญ่ครับ ก็มาเข็นให้ดูครับ เกต56นี่ไปไกล ไปสุดแล้วก็ไปสุด สุดทางเลี้ยวซ้ายแล้วก็สุดอีกครับ ก็มีทางลาดเลื่อนนะครับ สามารถใช้บริการได้ จะได้เหนื่อยน้อยลง ใกล้ถึงแล้วครับ ไกลมากครับ
Good morning, ladies and gentlemen.
เรียกว่าเดิน
Thai AirAsia Flight FD 322
กันเป็นกิโลเลยนะฮะ
FD between all passengers. You will also notice from marking wow.
หน้าทางเข้า เกตก็
We are to place all cabin baggage with
จะมี
a combined weight not more than 7 kilograms.
ป้ายนะครับมาเช็คอีก ทีนะครับ
Please be aware of our cabin baggage policy. Thank you for your cooperation.
จะมีภาษาจีนเชียงรายของเราครับ3209 1120ยังเกตเดิมครับ ที่เช็คนี่นอกจาก กลัวเรื่องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ยังมีเรื่องว่า บางทีเราจำผิดนะ <laughs> เป็นไปได้นะครับ นี่ก็มีของกิน มีอะไรต่ออะไรครับ56นี่เดินไปสุดนู่นเลยครับ ก็มารอที่เกตครับมาก่อนเวลาเดี๋ยวก็จะเรียกโซน2ขึ้นก่อนนะ ท้ายเครื่องครับ ก็เครื่องมาจอดแล้วครับ นะฮะ เดี๋ยวผมก็ จะ ลง จากตรงนี้นะครับก็ประกาศเรียกแล้วก็ลงไปที่ ตามงวงช้างไปที่เครื่องลำนี้ครับไปเชียงราย ก็ลงครับตามทาง
ขอบคุณมากค่ะ ABC ขวามือ DEF ซ้ายมือเลยค่ะ
เข้ามาในเครื่องแล้วครับ
09 ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายค่ะ
FD 3209 ครับ เขาก็ประกาศยินดีต้อนรับ
ขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่าสายการบินแอร์เอเชียได้ระบุหมายเลขที่นั่งให้ผู้โดยสารทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเราขอสงวนสิทธิ์ในการนั่งแถวที่1ถึง5 12 และ 14 สำหรับผู้โดยสารที่สำรองบริการ Hot Seat และ Premium Flex มาแล้วเท่านั้นค่ะ และเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการรักษาสมดุลของเครื่องบินเราขอแนะนำให้ท่านหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงที่นั่งในเที่ยวบินนี้ค่ะ ขอความกรุณาทุกท่านค่ะเก็บสัมภาระใบใหญ่
A320 200 Neo ครับ
เช่นกระเป๋าลากไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และเก็บสัมภาระใบเล็กของท่านเช่นกระเป๋าโน้ตบุ๊กหรือกระเป๋าสะพายใบเล็กไว้ใต้เก้าอี้ด้านหน้าที่นั่งของท่านค่ะ ยกเว้นท่านผู้มีเกียรติที่นั่งบริเวณแถวที่ 1 และทางออกฉุกเฉินแถวที่ 12 และ 14 ค่ะ ขอความกรุณาเก็บสัมภาระไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะเท่านั้นขอบคุณค่ะ
ก็เสียงประกาศครับ นี่บินเครื่อง 320 neo ครับ จะมีความต่างตรงที่ห้องน้ำนี่จะอยู่ข้างท้ายครับ
Thank you for your cooperation.
ตอนล็อกหน้าท้ายเสร็จแล้วก็กดนี่ฮะ
Except when you consume personal
ก็จะดูดไปเป็นสุญญากาศครับนี่มีกระดาษ
And failure to
อ่างล้างมือ
results in legal action and be punished by law.
นะฮะ แล้วก็
Thank you.
สบู่นะฮะ จะขึ้นแล้วครับเจอกันด้านบนนะครับ สัญญาณรัดเข็มขัดดับลงแล้วครับ ก็
ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงแล้วและเพื่อความปลอดภัย
เครื่องขึ้นมา นี่มุ่งทางเหนือครับ
เราขอแนะนำให้ท่านรักษาเข็มขัดที่นั่งตลอดเวลาขณะนั่งประจำที่ครับ ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่
นี่น่าจะอยู่แถวๆปทุมมา ตอนนี้เครื่องตีขึ้นเหนือไปแล้วครับ
กรุณางดสูบบุหรี่รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้า ภายในห้องโดยสาร และในห้องน้ำตลอดการเดินทางครับขอบคุณครับ
เพราะว่าบิน 11 โมงกว่าครับ
Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign is now off.
พระอาทิตย์ยังไม่ย้ายมาทางทิศตะวันตกเพราะเรา
For your safety, we suggest that you fasten your seatbelt whenever you are seated.
บินขึ้นเหนือ
Please be reminded that all AirAsia flights are not smoking flights.
ข่าวดีวันนี้ผม จองชาไข่มุก
Smoking is forbidden anywhere on the aircraft, including the toilets and the aisles.
ได้ แล้วครับเดี๋ยวจะได้ กินชาไข่มุกบนเครื่องฮะ
All forms of smoking, including e-cigarettes in the toilet, will trigger an
ท่านผู้มีเกียรติคะอีกสักครู่เราจะให้บริการท่านที่สำรองอาหารล่วงหน้าค่ะ กรุณาเตรียมบัตรโดยสารเพื่อแสดงแก่พนักงานต้อนรับค่ะทั้งนี้เราจะให้บริการตามลำดับหมายเลขที่นั่งที่อยู่บนบัตรโดยสาร หากท่านได้มีการเปลี่ยนแปลงที่นั่งกรุณาแสดงบัตรโดยสารต่อพนักงานต้อนรับเพื่อรับการบริการค่ะ และในลำดับถัดไปเราจะมีบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะคะสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้ค่ะ เรามีอาหารร้อนมานำเสนอค่ะ เมนูแนะนำของเรานะคะข้าวกะเพราไก่สูตรหม่อมหน่อยค่ะ รวมถึงข้าวหน้าไก่เทอริยากินะคะ ราคากล่องละ 150 บาทค่ะ และพิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับท่านผู้โดยสารท่านใดนะคะ ที่ต้องการสั่งซื้อพร้อมเครื่องดื่มค่ะ เรามีเซต combo นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับ เครื่องดื่มเป็นโค้กนะคะ หรือว่าชาเขียวโออิชินะคะท่านจะได้รับราคาพิเศษค่ะ ราคาเพียง 190 บาทต่อเซตเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ
จ่ายเลยไหมครับ
เรายังมีรายการเครื่องดื่มอีก 2 รายการมานำเสนอนะคะเป็นรายการเครื่องดื่มขายดีมากเลยค่ะ
นี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นะคะ เรามีชานมไข่มุกบุกจากแอร์เอเชียค่ะ
ชาไข่มุกมาแล้วครับ
และน้ำอัญชันผสมส้มยูสุนะคะ Galaxy Magic Juice ของเราค่ะแก้วละ 80 บาทเท่านั้นค่ะ
โบบ้ามิวสิก ครับไม่เป็นไร
สำหรับชานมไข่มุกบุกแก้วละ 90 บาทนะคะ แล้วตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะจะเป็นชานมกับชานม ชานมกับน้ำอัญชันหรือน้ำอัญชัน 2 แก้วนะคะ ท่านจะได้รับราคาพิเศษเลยค่ะ ราคาเพียง 150 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับของหวานวันนี้ค่ะ เรามีข้าวเหนียวมะม่วงทูโกค่ะเป็นชีสเค้กข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ชานมต้องรีบจองก่อนนะ
แบบใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ราคาเพียง 80 บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านผู้โดยสารท่านใดนะคะ สนใจจะสั่งซื้ออาหารนะคะ รวมถึงของว่างและเครื่องดื่มต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะ สามารถติดต่อพนักงานต้อนรับของเราได้เลยค่ะ และกรุณาใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ ขณะที่ท่านกำลังรับบริการอาหารและเครื่องดื่มร้อนค่ะสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เป็นสมาชิกบัตรเครดิตร่วมแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพนะคะ และท่านได้รับคูปองการแลกเครื่องดื่มนะคะ มูลค่า 60 บาท บนเที่ยวบินของไทยแอร์เอเชียและไทยแอร์เอเชีย X นะคะ ท่านสามารถแสดงคูปองดังกล่าวนะคะ พร้อมทั้งบัตรโดยสารของท่านค่ะ เพื่อแลกรับเครื่องดื่มมูลค่า 60 บาทได้ฟรีเลยค่ะ และเพื่อเป็นข้อมูลของท่านนะคะสำหรับเมนูอาหารอุ่นร้อน สายการบินแนะนำให้ท่านรับประทานบนเครื่องบินเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้การนำกลับอาจส่งผลต่อรสชาติและคุณภาพอาหารที่ดีที่สุดค่ะ สายการบินขอขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนอาหารและบริการของเราค่ะ
มีผ่านชุมชนใหญ่นะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะฮะ
Ladies and gentlemen,
ถ้าใครทราบก็แจ้งบอกด้วยครับ
we will begin with the distribution of pre-booked meals. Kindly prepare your boarding pass for verification.
น่าจะเป็นอำเภอครับ
Please identify yourself to the cabin crew if you have changed your seat during flight, as all pre-booked meal will be served according to your original seat number. The in-flight sales of food and beverages will be carried out shortly. For lunch menu today, we have basil fried with chicken and rice for 150 baht only. And also we have chicken teriyaki with rice for 150 baht. And you can also make it combo with Coca-Cola or Oishi green tea Genmai for only 190 baht per set. And also we have boba milk tea from Air Asia
นี่มี ลำน้ำเล็กๆผ่านนะ
and Galaxy Magic Juice.
ไปไหนก็ชอบมองงี้
For the boba milk tea
ครับวิวจากทางอากาศ
only 90 baht and Galaxy Magic Juice only 80 baht.
ส่วนมากเห็นหลังคาแดงๆมักจะ เป็นวัด
And you can combine the set
นะฮะ หลังคา ใหญ่ๆนะ
for two drinks only 150 baht. Our dessert today, we proudly present
เครื่องไม่สั่นแล้วนะครับบินขึ้นมาถึง
mango to go cheesecake, the
ชั้นอากาศปลอด โปร่ง
new idea of cheesecake for only 80 baht. You can contact our cabin crew to make your purchase. And for the safety reminder, please be mindful when the cart is passing through the aisle and do take extra precaution when hot beverages and cup noodles are being served. For the best experience, our hot meals are recommended for in-flight consumption. Consuming after the flight may affect the flavor and quality. Thank you for choosing our pre-booked meals and services.
หันไปดูใต้ปีกเครื่องบินนะ ด้านนู้น มี อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ฮะ มีเขื่อนแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะเห็นไหมครับท่าน อยู่ใต้เมฆครับ นี่นะ ดูด้านล่างกันต่อครับ ใครมีเวลาลองไปค้น Google Map ให้หน่อยครับว่าอยู่ตรงไหน เทียบกัน นี่แม่น้ำนี่เป็นขยายเป็นลำน้ำใหญ่ไม่ใช่แม่น้ำครับ แต่น้ำแดงๆนั่นแม่น้ำ เป็นน้ำหลากครับ โอ้มีอ่างเก็บน้ำเป็นรูปกลมนะอยู่ตรงนี้เห็นไหม ใช่อ่างเก็บน้ำป่ะน่าจะใช่นะ เป็นรูปเหมือนหยดน้ำตา ก็เป็นเมืองในภาคกลางนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนยังไง แล้วก็เป็นตารางสี่เหลี่ยมนี่ก็พื้นที่การเกษตรครับ จะเห็นนาเป็นแปลงเป็นแปลง นาบ้างไร่บ้างครับ เมฆเริ่มเข้ามาบัง เริ่มบินเหนือชั้นเมฆครับ ช่วงนี้ก็จะ โคลงเคลงเล็กน้อยครับ เวลา บินฝ่าเมฆเนี่ยก็จะมีอากาศแปรปรวนหน่อย มาที่ชานมไข่มุกครับ มันจะหกเลอะฮะ ต้องรอก่อนครับเทหมดขวดไม่ได้ นี่ครับจะเป็นบุกลูกเพชร แต่ผมว่าเมื่อก่อนเนี่ยอร่อยกว่านี้ตอนออกมาแรกๆอร่อยมากเลย อันหลังนี่ก็จะเหมือนกับอร่อยลดลง เป็นเมนูยอดนิยมของเอเชียครับจะหมดก่อนนะฮะ เพราะถ้าเทียบกับซื้อโค้กซื้ออะไรแล้วเนี่ยซื้อชาไข่มุกเนี่ยก็คุ้มมาก ผมว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนแรกๆกับบุกมันอร่อยกว่านี้ เดี๋ยวให้หมดก่อนครับ เม็ดบุกมันมาอยู่ด้านล่างไง ข้างล่างเป็นฝ้าเมฆครับมองไม่เห็นอะไร หยุดโควิดเนี่ยเขาขาย Delivery ด้วยนะ พอขาย Delivery เนี่ยเขาจะมีติดนี้ไว้นะเป็น Boarding Pass Milk Tea นะจากสาขาของเรา Depart เนี่ย Our Brand Arrive Your Home นะคือส่งถึงบ้านนะ ถ้ามีขายส่งถึงบ้าน อันนี้ก็อย่างแก้ว ค้างจาก Delivery นะครับก็มาบริการบนเครื่องต่อครับ มีช่องว่างของเมฆหน่อยมองเห็นเมือง แต่ก็จะไม่เห็นอีกแล้วครับ เพราะว่ามี เมฆอีกชั้นหนึ่งมาครับสีตุ่นๆ ฟ้ากลับมาเปิดครับ ข้างล่างก็จะเป็นพวกพื้นที่ทำการเกษตรต่างๆ ก็จะพอมองเห็นแนวถนนนะ อยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบได้ครับ เพราะตรงนี้ถ้าไม่มีพิกัด GPS จริงๆเนี่ยก็คงบอกได้ยาก เริ่มเจอลำน้ำแล้วครับ เวลาลำน้ำนี่จะดูง่ายหน่อย เดี๋ยวไปดูเทียบกับ Google Map เมฆเป็นหย่อมๆปุยๆครับเหมือนฝูงแกะ กำลังบินผ่าน น่าจะสุโขทัยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะมีบึงนะเป็นเขาบอกเป็นทะเลสาบรูปหัวใจ เห็นไหมแล้วก็มีเกาะรูปหัวใจ สุโขทัยแล้วก็ สุโขทัยนะถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดยังไงก็ช่วยชี้แจงด้วยครับ อธิบายให้ฟัง นี่ครับเป็นทะเลสาบรูปหัวใจแล้วก็มีเกาะรูปหัวใจอยู่แล้วใกล้ๆกันถ้าจำไม่ผิดจะมีสนามกีฬาด้วย ตรงที่เมฆบังนะฮะจะมีทะเลสาบรูปหัวใจ ไอ้เกาะรูปหัวใจ อันนี้น้ำแดงเลยครับเนี่ยขยายออกมาให้ดู ว่าภาพมันใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะครับใหญ่มาก ซูมลงกลับไปให้ดูครับ น้ำแดงครับ ฝนตกเยอะน้ำหลากลง นี่ก็เป็นเมฆฝูงแกะ สุโขทัยนี่เขาจะเรียกอะไรภาษาสุโขทัย สุโขทัยอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะบางเรื่องบางอย่างนี่ ก็ต้องขออภัยครับ ข้างล่างมีสนามบิน ไม่แน่ใจว่าของบางกอกแอร์เวย์ป่ะ ใช่ไหมน่าจะสนามบินนะ น่าจะของบางกอกแอร์เวย์ป่ะไหมครับ จะอยู่ในพื้นที่อำเภอสวรรคโลก ก็อยู่บนเครื่องบินก็ ลองมองนู่นมองนี่ดูครับ เห็นอะไรแปลกๆเห็นอะไรเพลินๆสนามบิน เคลื่อนผ่านไปแล้วครับ อาหารมาแล้วครับเดี๋ยวก็จะได้สั่งข้าวกินนะ เมฆเข้ามาบังอีกแล้วครับกะว่าจะมอง พยายามมองหาน้ำยมหน่อยฮะแม่น้ำยม ไม่รู้ข้างล่างหรือเปล่า เมฆมันโฟกัสยากครับ
มาแนะนำวันนี้ค่ะเรามีคอลเลกชันใหม่จาก
ข้างนอกเมฆ มาหมดแล้วครับ
Air Asia ค่ะเป็นคอลเลกชันรักโลกนะคะ
มองอะไรไม่เห็น
เป็นสินค้าที่ผลิตจาก
เขาก็มาขายสินค้าด้วยนะเสียงประกาศ
ฟางข้าวสาลีค่ะ ซึ่งจะมีความพิเศษนะคะในการที่เขาจะย่อยสลายได้ง่ายกว่าพลาสติกค่ะ ฟางข้าวสาลีตัวนี้นะคะ ย่อยสลายได้ใช้เวลาภายใน 3-4 ปีเท่านั้นค่ะ ในขณะที่พลาสติกนะคะต้องใช้เวลาถึง 400 ปีเลยค่ะ ในการย่อยสลายใต้ผืนดินของเรานะคะ สินค้าในคอลเลกชันนี้ค่ะ เรามีหลากหลายรายการเลยนะคะ อาทิเช่น กล่องอาหารค่ะ มาพร้อมกับชุดช้อนส้อมและตะเกียบนะคะ และมีสายรัดกล่องค่ะ ในราคาเพียง 250 บาทเท่านั้นนะคะ นอกจากจะรักโลกแล้วค่ะ ยังสะอาดปลอดภัยนะคะ หากท่านพกไปใช้พกพาสะดวกค่ะ พกไปใช้ตามที่ต่างๆได้เลยค่ะ
เสียงประกาศครับ
นอกจากนี้ค่ะ
นี่ก็ข้าวกะเพราไก่หม่อมหน่อยนะ
รวมถึง อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดนะคะ
ตอนแรก
ราคาเพียง 100บาทเท่านั้นค่ะ
มองมาใหม่ๆก็มาอ่านหม่อมน้อยแต่ หม่อมอะไรก็ช่างเถอะครับ
และเรายังมีถุงผ้านะคะ สำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะ ราคา 300 บาทค่ะ มีความพิเศษอยู่ที่ทุกท่านมีความสุขในการเลือกซื้อสินค้าค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยเขาจะ ใส่ลงมาเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาแยกเป็นอย่างนี้ฮะ แนะนำ ว่าให้เอาส้อม
Ladies and gentlemen, we would like to introduce our merchandise Air Asia.
กรีดนะจะง่ายกว่าแกะครับ ส้อมกรีดอย่างเงี้ยจะ ดีกว่า
Which is you can contact our cabin crew
แต่ กะเพราเนี่ยเขาจะ มาแบบน้ำเยอะนะ
if you wish to see the items or make your purchase.
แต่ กลิ่นนี่ใช้ได้เลยครับ
Enjoy your shopping. Thank you.
จะ กลิ่นนี่มาเต็มครับ เป็นแบบอาหารไทย รสชาติก็โอเคครับแต่ว่าน้ำเยอะไปนิด แต่มันก็สะดวกนะกินง่ายอ่ะคือ ตักง่ายครับ กับข้าวหอมมะลินี่ก็เข้ากัน เสียดายอยากกินกะเพราหมูสับครับแต่ไม่มี เขามีเป็นไก่นี่ก็คงว่าสะดวกกับ หลาย ชาติหลายศาสนาทานได้ครับ ซื้อน้ำมานะครับ40 บาทนะครับ น้ำแข็งขอได้ฟรีครับ เหมือนภัตตาคารลอยฟ้าครับ นั่งกินกินลมชมวิว อันนี้น้ำกับน้ำแข็งเป็นป่านะเป็นภูเขาแล้วก็เป็นป่าครับ ส่วนตรงไหนที่เป็นสีคล้ำๆหน่อยเป็นเงาเมฆนะครับที่ลง เราก็เริ่มเข้าเขตเขาเขตป่าของทางภาคเหนือครับ
ผู้มีเกียรติครับอีกสักครู่เราจะนำท่านลงสู่ท่าอากาศยานปลายทางกรุณานั่งประจำที่รบกวนผู้ปรับระวังที่
ตอนนี้เขาก็จะเริ่มเคลียร์ประกาศนะครับ
และประจำที่นั่งให้เรียบร้อย
เสียงเตือนนี่ก็คือเตือนล่วงหน้าเขายังไม่ได้บินลงทันที
และเพื่อความสะอาด
ก็ ใคร จะเข้าห้องน้ำก็รีบเข้าห้องน้ำครับ
และ ครับ
ตรงนู้นมีอ่างเก็บน้ำครับเขากั้นเป็นเขื่อนแล้วก็ น้ำก็กระจายไปตามซอกเขาอย่างเงี้ยเป็นหยักๆครับ ก็เป็นภูเขากับชุมชนในหุบเขาครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับข้างล่างนะฮะ เครื่องก็จอดสนิทแล้วครับที่สนามบินเชียงรายครับผม ข้างนอกก็ดูแดดแรงครับ ตอนนี้นี่เขาสามารถลงพร้อมกันได้แล้วนะครับตั้งแต่ 4 กันยา ที่ผ่านมาครับ 2563 ตอนแรกนี่จะต้องทยอยกันลงทีละ3แถวครับ นะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เสื้อชูชีพและเข็มขัดนิรภัย รวมทั้งอุปกรณ์นิรภัยบน
หยิบกระเป๋ากันได้ครับแล้วก็ทยอยกันลงครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ก็เดินเข้างวงช้างครับ เดินไปเรื่อยๆครับตามทาง นั่นก็ผู้โดยสารขาออกเขากำลัง รอออกครับ อยู่ในห้อง ขาเข้าเดินไปทางนู้น กระเป๋าตรงนี้ครับ กระเป๋าก็ไม่ต้องรับครับเดี๋ยวผมเดินออกทางนี้เลย ประตูครับ ก็มาถึงเชียงรายแล้วครับ ที่เชียงรายจะมีร้านมี อะไรเยอะแยะครับมีทั้งของกินของใช้ของฝาก นะฮะ แล้วก็เดินออกไปด้านนู้นจะมีแอร์พอร์ตบัสเข้าเมืองครับไปบขส.1ออกด้านนี้ครับมีแมวด้วยนะ ครับด้านนู้นมันจะเป็น Airport Bus ครับ Airport Bus เข้าเมืองราคาประหยัดที่สุด แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ก็รีวิว บินเครื่องบินจากดอนเมืองมาเชียงรายครับ